สวัสดีครับ พบกับคลิป แนะนำการสร้างบทเรียนออนไลน์ด้วย WordPress นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะ เอา Padlet มาฝังนะครับ อยู่ใน ตัว หน้าเว็บของข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ ที่เราเพิ่งสร้างเมนูแล้วก็ สร้าง ตัวเรื่องโพสต์เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะฝัง Padlet ได้ เราก็ต้อง สมัคร Padlet ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าบัญชีนี้ ถ้าจำไม่ผิด บัญชีนี้ยังไม่เคยสมัคร Padlet นะครับ ผมก็ พิมพ์คำว่า Padlet เลยนะครับ นี่ ก็เจออันไหนก็กดเข้าไปเลยนะครับ Padlet กรณีที่เรายังไม่เคยสมัครนะครับ เราก็ควรจะกดตรง Sign up นะครับ ผมใช้บัญชี Google ผมก็ ใช้ Google เลยนะครับ ดูซิว่า น่าจะยังไม่เคยสมัครนะครับ ผมเลือกบัญชี ที่ผมยังไม่เคยสมัคร ก็ดำเนินการต่อนะครับ Welcome แสดงว่าผมไม่เคยสมัครนะครับ ตอบอะไรดีแล้วครับนี่ Teacher แล้วกันนะครับ ใช้ของฟรี มาดูก่อนนะอันอื่นไม่สนใจฮะ ของฟรีเราได้ 3 Padlet นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูล 20 เมก อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เว็บไซต์เราก็ ไม่ต้องสนใจกับตัวพื้นที่อัปโหลดมากนะฮะ เพราะว่าเรา สามารถแปะเป็นลิงก์ได้นะครับ อันนี้ กดเริ่มเลยนะครับ ของฟรีตลอดกาลนะครับ 3 อันนะครับ แสดงว่ามันอยากให้เรากดใช่ไหม กดซะเลย เดี๋ยวเราจะสร้าง Padlet นะครับ ขึ้นมาสักอันหนึ่ง <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ การใช้ ผมกดไปที่สีนี้นะครับ แล้วสร้าง Padlet มันจะมี template ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Padlet ที่เขาใช้ ในการ ทำตัว PA เนี่ยมันชื่ออะไร คำปันคำปังอะไรสักอย่างไม่รู้เลยหรือยังอันนี้หรือเปล่า เนี่ย มันใช่ไหม คันบังอะไร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะ ใช่แล้วนะครับ มัน อันนี้ผมบล็อกไว้ก่อนนะ ธีมมันชื่อ มันคงจะเป็นภาษาเกาหลีอะไม่อยากจะอ่านนะฮะ มันก็คือตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาอธิบายอีกทีนะครับผมก็เคยลองเล่นดูแล้วแหละนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากก็เปลี่ยนชื่ออาจจะเป็นแบบด้านที่1ด้านที่2อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแต่ที่ต้องการก็คือเราจะฝังมันนะฮะ ฝังมันเอาไว้ในเว็บเราได้อย่างไร นะครับ เราก็ ผมตั้งค่าสักหน่อยนึงนะครับ ตั้งชื่อแล้วกัน ข้อ ตกลง PA 67สมมตินะครับ เอ๊ะเป็นภาษาอังกฤษ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำเป็นภาษาไทยได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปที่ user setting นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด มันต้องเปลี่ยนภาษาได้นะนั่นไง เปลี่ยนซะเลย หาภาษาให้เราอ่านออกครับนี่มีซะด้วย ได้แล้วคราวนี้ สบายเบื่อนะ ตั้งค่าภาษาไทยได้แล้วย้อนกลับนะครับ ชื่อ เราจะได้อ่านง่ายๆหน่อยนะครับ ผมกดเข้าไปเลยนะครับ ตัว background อะไรก็ลองศึกษาเอาเองนะครับ ผมกดไปที่ตัว อันนี้ไม่ต้องนะ ไปที่เมนูแชร์นะครับ สิทธิ์ของผู้เยี่ยมชมผมให้เป็น อันนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญนะ คนดูก็ให้อ่านอย่างเดียวพอ ความเป็นส่วนตัวของลิงก์ก็ให้เป็นสาธารณะ ครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ ที่เราจะเอาไปแปะนะครับผมคัดลอกกันนะ เราจะเอาไปแปะในของเราใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไป คราวนี้ผมล็อกอินแล้วนะฮะ ผมเลื่อนมาสังเกตดูนะฮะ ผมเปิดเข้ามาในตัว เนื้อหาเรื่องข้อตกลงพัฒนางาน PA ปีงบ67นะฮะผมเห็น อะไรมันลอยขึ้นมาตรงคำว่าแก้ไขผมกดแก้ไขเลยนะฮะ คือเข้าไปแก้ไข บทความนี้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ หรือจะเข้าไปแก้ไขตรงเรื่องทั้งหมดในหน้าแอดมินก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง อ้าวทำไมนานจัง อ้าวแกก็นานจัง รู้หมดเลยว่าคอมช้าอ่ะ เราจะเพิ่มนะครับ เรากดเครื่องหมายบวกอ้าวแล้วผมแก้นี่ก่อน เอาจุดจุดจุดออกก่อนนะ จะพิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ อาจจะพิมพ์ส่วนที่1ไว้ก็ได้นะ ข้อมูลทั่วไปอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ผมจะสาธิตวิธีการฝังเลยแล้วกันนะครับ วิธีการเพิ่มบล็อกอีกวิธีหนึ่งนอกจากเครื่องหมายบวกก็คือ เรากดเครื่องหมาย slash อย่างนี้นะฮะ มีไหม ไม่มี ใช้เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมมาดีแล้ว จะพูดให้มันวุ่นวายทำไม เครื่องหมายบวกนะ หาพิมพ์หาสักหน่อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อว่าการฝังนะครับ พิมพ์คำว่าการมาเลยป่ะ บล็อกที่ชื่อว่าการฝังตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย นี่ เมื่อกี้เราคัดลอกแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ วาง แล้วก็ลองฝังดูครับ ปึ๊บ มาแวว มาแววตามที่คาดนะกดอัปเดตเลยครับ กดดูเรื่องนี้ครับ ดูผลมันนะครับ นี่ก็ไหลล่มซะแล้ว นี่ PA ของเราก็ มาฝังอยู่ในเว็บไซต์ของเราแล้วนะเรารับการตรวจนะฮะ อย่างนี้เลย อันนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของการจัดการ เราของ Padlet เราก็ไปจัดการสูตรของ Padlet อันนี้ น่าจะ มีผู้เชี่ยวชาญในการอบรมต่อไปนะครับ Padlet ก็ไม่ได้ยาก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ลองทำดูครับ